กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร พระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบห้า ตรงกับวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านางสาวธัญพัฒน์ แก้วพร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena สัทธิงปัจจะมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหะเตหิทัสหิจะโลกาตูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปาติตาโหนติภควันตังทัสนะยัง ภิกขุสังคัญจะอัทโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสเกนะสัทธิง ปัจจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหะเตหิทัสหิจะโลกาทูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปาติตาโหนติภควันตังทัสนะยังภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกัมเมยานมะอุปสังกัมมิตวาภควันโต สันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยยถาปินามาภรวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอัตตารหิตาภควันโตปะปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทสุเอกมันตังทิตโขเอกาเทวตาภควันโต สันติเกอิมังคาถังอาภาสิ มหาสมายโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราธิสังคันติอัทโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหัสสุงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัทโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเชตวาขีรังเชตวาปริขังอินทขีรังโอหจมะเมชา เตจรันติสุทาวิมาลาสักขุมาสุสุทะ สุทันตาสุสูนาคติอัทโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสเตคะมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัทโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุ โลกาทูสุเทวตาสันนิปาติตาโหนติตถาคตังทัสนยังภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตะมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอเตมะปรมะเยวะเทวตาสันนิปาติตา อเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอเตมะปรมะเยวะเทวตาสันนิปาติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตาละหิอาจิขิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง ตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันโต ปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะสีโลกะมนุสามิยะถาภูมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคพลังปะหิตันตาสมาหิตาปุถุสีหาวสลีนา โลมหังสาพิสัมพุโน โอทาตมัส โอทาตมะนะสาสุทาวิปัสสนามนมลาวิลาภิญโญปัจจสเตยันวาวะเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุงญาณังอมนุสสา นะทัสนังอเปเกสตะมัทคุงสหัสสังสถังสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสา นะมัทสุงอเปเก นันตะมัทคุงทิสาสัพพาพุดาอหุงตจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวาจกุมาตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสรเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิคิริหิอนุปุพโสสตสหัสสาวายขาภูมากปิรวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมวตายขานานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิ ราติสหัสสายขานานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายขานานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมจะทิสังราชาทัตตะระโถปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทมานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุโหตัปปสาสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทมานาภิกุปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมมัญจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโมทมานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโน โมทมานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัต ทิสังทตะรัตโถทักขิเนนาวิรุหโกปชิมเมนาวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทันทันละมนาอัทสุวเนกปิรวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจนิกาสถา มายากุเตนถุเวเตนถุจะวิภูโตจะวิภูโตสหะ จันทโนกามาเสโทจะ กินนุคันถุนิคันธุจะ ปานาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมัตตลิจิตตเสโนจะคัพพันโทนโรราชาชโนสโภ อาคูปัจจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลสตลาอาคูปายาคาสหายติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาขสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวะนะมัชฌปตาจิตตาสุปันนาอิติ เตสะนามังอภัญญันตถานาคราชานามาสิสุปันนโนสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวเสเตอิทิมันโตยสสิโนกัลลกัญชามหาสีสุ กัลลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะมหาราโทนโมจิตติสหสัตตะจับ ผลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาพลิงเสนังลาหุงพันธมุปาคมุงสมายโยพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวาสุนางวาสโวเสโทสกโกปาขาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสาภูเทวาชลมะขิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมา บุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาอาจเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัมมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทธาปาทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานันตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิปุงกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสา saha odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dasete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasete issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. บทสวดจุลชัยปกรณ์ Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā, tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā, siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā, samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca sabrahmā jayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī, jaya jaya gaganalatanalanisai nirayasai senamerurājabala narajī, jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī, jaya jaya dunnimittarogī, jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā, jaya jaya varuṇṇamukhasātrā, jaya jaya campādināgakulagandhaka, jaya jaya gajjagonnaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā, jaya jaya varuṇṇamukhayātrā jita jita senārī puna suddhi naradī, jaya jaya sukhā sukhā jīvī, jaya jaya dharaṇītala ธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังกรรัญญาภวเคชยชยวรุณยักเขชยชยรัคเสสุรพุทธเตชะ ภุชเตชาชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปัทวิงสพังชยชยอรหันตา ปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุรโขชยชยนาโควิรูหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวารุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาจุนโหกุมารโรทตะรัฐโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิ ตาปสาอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพะชยาราโมภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะ ทะสปาโลจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโสตุ พุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลัง ชโยปิพุทธสัสสิริมโตยมรสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยมรสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยมรสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยาม โพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยมรสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยมรสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยมรสจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยาม โพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาสัพพรหมคณามเหสิโนชโยปิชยันโตโพธิยามูเลสักยนังนันทิวัฒโน เอวังตวังอวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิปลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตัง สุหุติตังสุขโนสุมหูจัสีพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจกัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวาลพันตันเทปทักขิเน เตอัฏฐรัฏฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหนทาสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุพลโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพพทา รักขตุสัพพะสตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตกาเลปวะ สันตุวสังวสาวลาหกาโลคาจุปัตวาเตสัง นิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้นพรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้นเพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของไม่ยั่งยืน อวสังมายามริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปัทวีซึ่งแผ่นดิน กริงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิลถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยมะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุขโขความสงบ ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจามริสเรที่ตายไปแล้วและกำลังจะตาย เตถะวะหังมริสามิเราจะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ไม่มีย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุ สุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอายาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพสมาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 บทสวดปันติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตถะวิหารมันทะเล เทลาจะมัชฌานวกาจะ ภิกขโว สรามิกาฐานะปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สันปานะภูตาสุกิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอัทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นินญานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกสะกรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทาราจปุคราสังโฆโหนตุ สมัคคโว สมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุญเยยามะธัมเมอปริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสันตุวุธิภาวยังสัตตานังสมิทังเนตุเมทนีมาตาปิตาจะอรชังนินจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโยปชังรักขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขา พยภัต พยปัตตาจะนิพพยาโสกัปปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาบทสวดสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจบุญด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลให้แก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งพระมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมล้นด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ